ก่อนจะไปรับชมคลิปรบกวนกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ช่องผมด้วยนะครับขอบคุณครับ
สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง1kung Running นะครับวันนี้ผมอยู่ที่ฝายน้ำปัวอำเภอปัวจังหวัดน่านนะครับ ก็เป็นการมาวิ่งเทรลนะครับเทรลระยะ 52 กิโลเมตร เดี๋ยวผมจะเข้าไปรับบิบก่อนนะครับ
พฤศจิกายน 2500 ชนินพันเหมก็จะมาร่วมวิ่ง
สวัสดีครับตอนนี้ผมก็มาอยู่หน้างานแล้วนะครับ ซึ่งเหลือระยะเวลาอีกประมาณ 2-3 นาทีนะครับ ก็หาที่จอดรถค่อนข้างจะยาก เนี่ยนะครับ
มีของตกนะคะ มีแว่นตาค่ะ มีแว่นตาตกค่ะ เราจะเริ่มปล่อยตัวนะคะ นักวิ่ง 55 กิโลนะคะ
ครับตอนนี้ก็ปล่อยตัวไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ซึ่งผมก็ยังอยู่ในซุ้มกินน้ำอยู่นะครับ
ไปนะคะนำกลับไปนะคะ
ก็ ไม่รีบนะครับเดี๋ยวผมจะลอง
รู้สึก
ไต่ขึ้นไปดูนะครับ
ใจนะคะทิ้งไว้ให้เราเพื่อปรับปรุงให้งานดียิ่ง
ครับตอนนี้ผมก็จะเป็นคนสุดท้ายในระยะ 52 กิโลเมตรที่จะออกจาก จุดสตาร์ทนะครับ
นี่เตาให้ก่อนเตาให้ก่อน
ครับตอนนี้ผมก็ค่อยๆไต่ขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ ไม่รีบนะครับหน้ากิโลเมตรที่ 3นะครับ เป็นเนิน ค่อนข้างจะยาวมาก ดูข้างหลังครับเป็นเส้นเป็นสายเลยครับ โคนทั้งนั้นเลยนะครับ ตอนนี้หักขึ้นมา บนถนนลาดยางนะครับ ท้องฟ้าใกล้จะสว่างแล้วนะครับ เดี๋ยวขึ้นไปก็คงจะเห็น วิว ที่สวยงามครับ ณกิโลเมตรที่7นะครับ ตรงนี้เป็นเนินอะไรไม่รู้นะครับ แต่ โอ้ เดินตามกันมายาวๆเลยนะครับ ตรงนี้เป็นจุดเติมน้ำนะครับ แล้วเดี๋ยวเราก็ จะขึ้นมาข้างนี้กันต่อนะครับ เราจะไปทางนี้กันต่อนะครับ ครับออกมาเจอกับ วิวป่าข้าวโพดนะครับ โอ้วิวสวยจริงๆนะครับ โอ้โหวิวนะครับ สุดยอดจริงๆ ครับเกือบหลุดหลงทางไว้ข้างล่างนะครับ ถ้าไม่มี พี่ๆเขา ดักทางให้นี่ ยิงยาวกันไปเลยนะครับข้างล่างนู่นนะครับณกิโลเมตรที่8เราก็ออกมาสู่ถนนลาดยางอีกครั้งนะครับ นู่นครับถนนอยู่ข้างบนดอยนู่นนะครับ อันนี้จะเป็นทางดาวฮิลนะครับ ช่วงระยะ กิโลเมตรหลังๆนี่นะครับ นักวิ่งก็จะเริ่มทิ้งห่างกันมากขึ้น กลุ่มขาแรงก็คงจะ เกาะกลุ่มอยู่ข้างหน้านู่นนะครับ ส่วนพวกขาอ่อนแรงก็จะ อยู่แถวๆผมเนี่ยแหละครับ ส่วนนี้ก็จะเป็น หมู่บ้าน สกาดมั้งครับ ไม่แน่ใจผมไม่เคยขึ้นมานะครับ ก็จะเป็นหมู่บ้านเป็น ที่พักรีสอร์ท กิโลเมตรที่ 9.5 นะครับ เราก็จะลงไปเส้นทางเทรลกันต่อนะครับ เส้นทางดาวฮิลลงยาวมากนะครับ เป็นทางลูกรังผสมหินลอยนะครับ บางจุดก็ จะเป็นโคลนลื่นๆนะครับ โอ้โห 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 นี่ครับ ลงชันนะครับ มีหินลอยแล้วก็มีโคลนด้วยนะครับ นี่จะเป็นวิวนะครับ โอ้เจอทางน้ำนะครับ นู่นนะครับเราเห็นนักวิ่ง มาจากข้างบนโน้นนะครับ เลาะกันมาเป็นเส้นสายเลยนะครับ ตอนนี้เรามาลัดทุ่งข้าวโพดกันครับ จากไร่ข้าวโพดก็ มาเจอไร่มันสำปะหลังนะครับ นี่ครับดูวิวข้างล่างนะครับ พระอาทิตย์กำลัง เริ่มไต่ขอบฟ้าขึ้นมาแล้วนะครับ เส้นทางก็ยังเป็น ทางขึ้นไปเรื่อยๆคาดว่า ในสุดยอดดอยโน้นนะฮะณกิโลเมตรที่13นะครับ ก็ น่าจะ เกือบถึงสุดยอดดอยแล้วมั้งนะครับ ก็บริเวณนี้จะมี ช่างภาพค่อนข้างจะเยอะนะครับ มีอีกหนึ่งจุดนะครับ ช่างภาพนี่ก็ ชอบมาอยู่ตรงจุดที่ เราทำหน้าตาแบบทุเรศทุเรศด้วยนะครับ เนื่องจาก ขึ้นมายาวมากแล้วก็เหนื่อยมากนะครับ บางทีก็ต้อง ฝืนแกล้งยิ้มนะครับ เย้ ตรงนี้น่าจะสุดเนินแล้วนะครับ เจออะไรเอ่ย โอ้โห มีทางลงมาอีกครับ ครับตอนนี้กลับออกมาที่ถนนลาดยางอีกครั้งนะครับ โอ้โห แล้วก็ ข้างหน้าก็เข้าทางเทรลอีกครั้งครับ เนี่ยครับมันจะเป็นทาง ลาด คอนกรีตแบบนี้นะครับ เส้นทางค่อนข้างจะ ขึ้นมายาวพอสมควรนะครับ นี่ครับ ก็ยังเป็น เส้นทางขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ ยังเจอทางขึ้นต่อเนื่องนะครับ ตอนนี้มองไป ก็น่าจะเกือบถึงสุดยอดเขาแล้วนะครับ อันนี้เดาเอานะครับ ตรงนี้ก็จะเป็น รีสอร์ทโฮมสเตย์นะครับ ครับแสงแดดเริ่มมาแล้วนะครับ ตอนนี้ก็อยู่ในไร่ชานะครับ เส้นทางค่อนข้างจะซับซ้อน แล้วก็ วิ่งยากนะครับ จุดนี้จะเป็น น่าจะเป็นหมู่บ้านสกาดแล้วนะครับ รีสอร์ทเยอะเลยนะครับ ตอนนี้ก็มีนักวิ่งระยะ 33 กิโลเมตรนะครับ ก็มีแซงขึ้นไป พอสมควรแล้วนะครับ วันนี้ผมจะ ไม่เร่งอะไรมากนะครับ จะเน้นจบโดยไม่เจ็บนะครับ เพราะว่า ผมค่อนข้างจะรู้ตัวดีว่าผม ซ้อมมาไม่ค่อยถึงร่างกายไม่ค่อยฟิตด้วยนะครับ ก็จะจบแบบไม่เจ็บนะครับ ลุย หัวนี่นะครับนี่นักวิ่งระยะ33 กิโลเมตรนะครับ โอ้โหดูทางขึ้นนะครับ ขึ้นไปข้างบนนู่นนะครับ ตรงนี้นะครับทางลงจะเป็นระยะของ33นะครับส่วนระยะ52นู่นนะครับขึ้นมาข้างบนนู่นเองนะครับ โอ้โหเส้นทางชันหน้าตั้งเลยนะครับ ดูข้างล่างนู่นนะครับ โอ้โห ปวดขาตะคริวจะมาเลยนะครับชันขนาดนี้ ความจริงแล้วสิ่งที่ ชาวบ้านปลูกแถวนี้มันก็เป็นชานะครับ หรือ ชาวบ้านแถวนี้เขาจะเรียกว่าเมี่ยงนะครับใบเมี่ยง ก็เป็นน่าจะเป็นพืชตระกูลเดียวกันนะครับ นี่นะครับ ชาวบ้านก็จะ ขึ้นไปเก็บกันแถวนี้ปลูกเยอะนะครับ ใบเมี่ยง กิโลเมตรที่19นะครับ เส้นทางก็จะเป็น ไร่ชาขึ้นแบบต่อเนื่องนะครับ ตอนนี้ก็ ออกจากจุดให้น้ำนะครับ หน้ากิโลเมตรที่20นะครับ นี่ครับวิวข้างล่างนะครับ ตอนนี้แดดก็ เริ่มมา เยอะแล้วนะครับ สายกว่านี้ผมว่าแดดน่าจะร้อนมากครับ โอ้โหวิวตรงนี้สวยมากนะครับ ตอนนี้ผมก็ วิ่งเลาะมาจาก ข้างบนนู้นนะครับเขาตรงไหนก็ไม่รู้นะครับ ก็ เลาะมาตามทางเรื่อยๆนะครับมันก็จะเป็นทาง ดาวฮิลลงไปแบบนี้ครับ เนี่ยครับ ถ้ามองจากระดับสายตานี่คือ วิวสวยมากครับ ตอนนี้รู้สึกว่าแดดจะร้อนมากเลยนะครับ โอ้โห โล่งๆเลยนะครับ เส้นทางก็จะเป็นถนนคอนกรีตนะครับ ยาวมาประมาณ 5-6 กิโลเมตรแล้วได้แล้วนะครับ เส้นทางถนนคอนกรีต โอ้โห เนี่ยครับ ยาวไปนู่นนะครับ หลังจากที่เราเจอทาง ลงเขามาแล้วนะครับ จากนี้เราก็จะเป็น ทางขึ้นเขาบ้างนะครับ ตอนนี้กิโลเมตรที่ 27 นะครับ ก็รับสันดอย มีร่มบ้างนะครับ เราก็จะเห็นวิวสวยงามแบบนี้ครับ ตอนนี้ขึ้นมาถึงเนินข้างบนนี้นะครับ ก็ จะเป็นหมู่บ้านนะครับ จะมีจุดกลับตัวข้างบนนะครับ ก็จะเป็นจุด CP นะครับ เดี๋ยวก็จะ ขึ้นไปเติมน้ำหาอะไรกินนะครับแล้วก็จะวิ่งกลับลงมาทางเดิม โอ้ ครับตอนนี้กิโลเมตรที่ 29 นะครับกำลังจะเข้าสู่จุดให้น้ำนะครับ ก็ เนี่ยครับมี เพื่อนร่วมทาง พากันเดินขึ้นนะครับ แรงจะหมดแล้วนะครับ เนินมัน มาอยู่ตรงนี้ค่อนข้างจะชันอยู่นะครับ เนี่ยครับโรงเรียนบ้านกอกจูนอำเภอปัวจังหวัดน่านนะครับ
แต่ผมไปช้อน
ครับตอนนี้ก็ เติมน้ำกินมาม่า อิ่มท้องมันที่เรียบร้อยนะครับ เราก็จะลุยกันไปต่อนะครับ ตอนนี้ก็เป็นระยะทาง 29 กิโลเมตรนะครับ โอเคครับ จุดนี้มาม่าอร่อยมากนะครับ นี่นะครับหลังจากที่ เราลงมา ย้อนจากเมื่อกี้นะครับ เมื่อกี้ผมก็มาจากทิศโน้นนะครับ ซึ่งตอนนี้เราก็จะ แยกไปอีกเส้นทางหนึ่งนะครับ โอ้โห เชิญ มี หินลอยด้วยนะครับ แล้วก็ ดูทรงว่าน่าจะ ลื่นๆอยู่นิดหนึ่งนะครับ นี่ครับดูวิวไกลๆนู่นนะครับณตอนนี้ผมก็ อยู่กลางไร่มันสำปะหลังครับ นี่นะครับแวดล้อมไปด้วย ทิวดอยนะครับ ทาง เป็นทางลูกรัง เดินนิดๆนะครับ ลงแบบยาวๆ ตรงบริเวณนี้จะเป็นเส้นทางเลาะลำธารนะครับ ระหว่างทางที่เราเข้ามาเราก็จะเจอ กระท่อมของชาวบ้านแบบนี้นะครับ ก็ จะอยู่กันเป็นจุดเป็นจุด รูทบริเวณนี้จะเป็น ลำธารส่วนใหญ่เลยนะครับ ก็จะตัดข้ามน้ำแบบนี้ครับ แล้วก็เจอกับป่าข้าวโพดร้อนๆนะครับ นี่นะครับเส้นทางยังขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ ท่ามกลางอากาศที่ ร้อนระอุมากนะครับ ถ้าดูไปฝั่งตรงนี้ จะเป็นป่าข้าวโพดทั้งหมดเลยนะครับ ยาวมาข้างบนนู่นนะครับ เราก็ไม่รู้ว่า รูทนี้จะขึ้นไปถึงไหนนะครับ พอดูแล้วมีแต่ดอยกับป่าข้าวโพดนะครับ แล้วก็ แดด แรงมากครับ นี่นะครับถ้าอยากได้รูปสวยๆตรงนี้นะครับ ช่างภาพอยู่บนเนินพอดีนะครับ โอ้โห ครับบริเวณนี้ ค่อนข้างจะชันนะครับ ระดับแบบ ดูครับ ระดับสายตากับดินเนี่ยเท่ากันนะครับขึ้นมาข้างบนนู้นนะครับ ครับหลังจากที่ พ้นเนิน ข้าวโพดนรกมาแล้วนะครับ โอ้โหดูน้องฟ้านะครับ ขึ้นมาสุดเนิน เมฆมาเต็มฟ้าเลยครับ มันกวนโอ้ยมากครับ ไอช่วงที่ ร้อนๆเมื่อกี้นะครับ มันก็ไม่มานะครับเมฆฝน เราก็จะไปอีกประมาณ2 กิโลเมตรแล้วก็จะเจอ จุดให้น้ำนะครับ ตอนนี้เป็นระยะทาง 35 กิโลเมตรนะครับ เราก็ลงมาทาง ไร่ชาหรือ ต้นเมี่ยงนะครับ ก็ เดี๋ยวอีกไม่ไกลมากก็จะเจอกับ จุดให้น้ำนะครับซึ่งอยู่ในหมู่บ้านสกาดนะครับ จากนั้นก็ คาดว่าน่าจะเป็น ทางดาวฮิลล้วนๆแล้วนะครับ กับ10 กิโลเมตรสุดท้าย บริเวณจุดนี้เป็น ทางดาวฮิลที่ค่อนข้างจะชันนะครับ ก่อนที่จะเข้าถึงหมู่บ้านสกาดนะครับ ก็ดินมันจะแข็งๆแล้วก็มี ตะไคร่ด้วยนะครับ มีฝนตกลงมานะครับ ก็ เม็ดใหญ่นะครับแต่ไม่แรงมาก แต่อีกเดี๋ยวไม่รู้เหมือนกันนะครับว่ามันจะตกหนักแค่ไหนนะครับ ครับตอนนี้สภาพฝนตกหนักเลยนะครับ ตกค่อนข้างจะแรง นี่ ต้องลุ้นกันนะครับว่า เราจะเจอกับทางลูกรังอีกหรือเปล่าเพราะว่า ถ้ามันโดนฝนแล้วมันจะลื่นมากนะครับ นี่ครับ สภาพถนนนะครับ ครับตอนนี้ก็เข้ามาในหมู่บ้านสกาดแล้วนะครับ ด้วยบรรยากาศ ฝนตกนะครับ นี่ครับ ตกแรงเลยนะครับ ฝนตกแดดออกนะครับ ก็จะเดินขึ้นไปสู่จุดให้น้ำ เมื่อเช้านะครับ ตอนนี้ก็ ย้อนมารูทเดิมนะครับ อยู่ใน หมู่บ้านสกาดนะครับ ครับตอนนี้ก็ออกมาจาก จุดให้น้ำแล้วครับ ก็จะเป็นเนินอีกนิดหนึ่ง เหลือระยะทางอีก10 โลนิดๆนะครับ เราก็จะ เข้าจุด finisher นะครับ ดูนะครับ ร่องรอยการถู สไลด์ลงนะครับยาวเลยนะครับ โคลนตรงนี้ น่าจะลื่นกันหลายคนนะครับดูจากร่องรอย ผมไม่ลงไปนะครับ ก็จะเปิดทางใหม่ กำลังพูดครับโอ้ย อันนี้ขนาดว่าเปิดทางใหม่นะครับมันก็ยังลื่นอยู่นะครับ โอ้โหดูข้างล่าง มัน ลงเร็วไม่ได้เลยนะครับต้องลงแบบระวังมาก นี่นะครับเส้นทางระยะ10 กิโลเมตรสุดท้ายนะครับ ก็เราจะมาเป็นผู้ประสบภัยนะครับ นี่ฮะโอ้ย ดูทางมันลื่นมากครับเมื่อกี้มีฝนตกลงมานิดหนึ่งฮะ ตอนนี้เราจะถ่ายภาพกีฬามันๆนะครับ อย่าพลาดนะครับ เอาครับโห รอดทุกคนนะครับ นู่นนะครับมันจะมีเส้นผ่านข้างบนนู่นนะครับมีคนเดินอยู่ข้างบนนู่นนะครับ โอ้โห อย่างสูงเลยนะครับ ดูสภาพแดดครับ จุดแลนด์มาร์คนะครับโอ้โหตรงนี้เป็นลำธารครับ แล้วก็จะมีตากล้องด้วยนะครับ นู่นนะครับ ถนนเส้นแดงๆตรงนั้นนะครับ เมื่อกี้เราลงมาจากทางนั้น ก็ตัดเข้าข้างล่างนี่นะครับ แล้วก็ ขึ้นมาตรงนี้นะครับ แล้วก็จะขึ้นไปข้างบน ไปตรงนี้ต่อนะครับ ครับตอนนี้ก็ ออกมาถึงถนนลาดยางแล้วนะครับ ก็จะเป็นเส้นทางรูทเมื่อเช้านะครับ ในระยะทาง7 กิโลเมตรสุดท้าย ก็ น่าจะเป็น รูทเดิมทั้งหมดนะครับที่วิ่งมาเมื่อเช้านะครับ รู้สึกว่าเดี๋ยวจะมีทางเทรลอีกนิดหนึ่งนะครับก่อนจะเข้าจุด finisher นะครับ ครับ และตอนนี้ฝนก็ตกลงมาอีกครั้งนะครับ ตกลงมาในสภาพที่แดดออกด้วยนะครับ ก็ ดีนะครับก็ดีอยู่ครับร้อนมาก ช่วยได้นิดหนึ่งนะครับ อีกประมาณ5 กิโลเมตรก็จะถึง เส้นชัยแล้วครับ ครับตอนนี้เราก็จะลงไปทางเทรลอีกนะครับ
นะคะ Elite Tattoo
คาดว่าน่าจะลื่นมากนะครับ ครับตอนนี้ก็มาถึงหมู่บ้านแล้วนะครับ ซึ่งเหลืออีกประมาณ500 เมตรนะครับ เราก็จะถึง จุด finisher แล้วครับโอ้โห ตอนนี้ ครับตอนนี้จะถึงเส้นชัยแล้วครับ ดูระยะทางอีกประมาณ200 เมตรนะครับ ก็ฝนตกลงมา ท่ามกลางแสงแดดนะครับ ลืมเอาเกือกมา อันนี้เกือกใครมาแอลเกือกหล่นลืมเอามา ครับ ครับ ครับก็วิ่งจบเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับด้วยระยะทาง 54 กิโลเมตรนะครับ ก็แถมมาประมาณ 2 กิโลเมตรนะครับ จาก 52 กิโลเมตร ก็ตอนนี้บรรยากาศอย่างที่เห็นนะครับ ฝนตกตั้งแต่เมื่อกี้แล้วนะครับ ถือว่าวันนี้ก็ไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่นะครับ วิ่งจบได้ก็บุญแล้วนะครับ โอ้โหด้วยความไม่พร้อมหลายอย่าง ก็จะมีทั้ง ซ้อมไม่ถึงด้วยนะครับ จากการบาดเจ็บคราวก่อนนะครับผมก็พักไปหลายวันแล้วก็ ทั้งอาทิตย์ก็วิ่งได้20กว่ากิโลเมตรเองนะครับ แถมไม่พอลืมเอารองเท้าที่จะใส่วิ่งมาด้วยนะครับ ก็ คนละคู่กันเลยนะครับ รองเท้าคู่นี้ผมตั้งใจเอามาใส่เที่ยวนะครับ มัน ด้วยความไม่พร้อมหลายอย่างนะครับ โอเคครับก็สำหรับ EP นี้ก็คงต้องขอลากันไปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับเดี๋ยวผมคงต้องขับรถกลับเชียงใหม่ก่อนนะครับ แล้วพบกันใหม่ EP หน้านะครับสวัสดีครับ